มันก็ดีขึ้นนะคะรู้สึกจะดีขึ้นสบายใจขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลำบากเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเงินยังไม่ค่อยพอใช้ทีนี้ลูกชายก็มีงานทำแฟนก็มีงานทำแล้วก็พอสบายใจอยู่ได้ค่ะพอเพียงค่ะ ครั้งแรกนะคะพาหลานค่ะมารับของขวัญค่ะมีงานแจกของขวัญเด็กนะคะประทับใจค่ะอบอุ่นมากเลยค่ะที่นี่ต้อนรับดีมากค่ะแล้วหลานก็สนใจที่จะเรียนค่ะเรียนกับครูระวีที่นี่ค่ะ มีเรื่องกลุ้มใจมาจากบ้านนะคะพอมาที่นี่แล้วก็ประทับใจและสบายใจอะค่ะ ได้มีความรู้สึกว่าฟังที่อาจารย์อัมพรขึ้นเทศนะคะฟังแล้วประทับใจก็เลยรับเชื่อค่ะ โอ้หลายเหตุการณ์ก็อย่างเช่นแฟนนะคะคือปู่ของน้องไม่ค่อยสบายเงี้ยขอพรจากท่านนะคะก็รู้สึกแฟนดีขึ้นนะคะรู้สึกอาการเขาดีขึ้นลูกชายตกงานนะคะก็ขอพรจากท่านขอให้ลูกชายได้งานก็ได้ค่ะลูกชายก็ได้งานค่ะที่เงินเดือนจะพอใช้ไม่มากนะแต่ก็ดูดีอะค่ะพอดีค่ะพอใช้ รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะที่นี่เป็นกันเองนะคะมาที่นี่มีอะไรบางทีเรามาขอความปรึกษาก็ให้คำปรึกษาเราไม่พอนะคะยังให้อาหารกลับบ้านด้วยค่ะ <laughs> ได้อาหารกลับบ้านทุกอาทิตย์เลยค่ะมีแต่ของอร่อยค่ะที่นี่ก๋วยเตี๋ยวของแม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ <laughs> ก็จะพูดแบบที่เรารู้สึกนะคะว่าถ้ามีเรื่องกลุ้มใจหรือไม่สบายใจมาที่นี่จะมีความสุขสบายใจค่ะ เพราะจากที่เราได้รับมานะคะเรารู้สึกว่าดีมากๆค่ะดีกว่าแต่ก่อนเยอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ลำบากเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเงินยังไม่ค่อยพอใช้ทีนี้ลูกชายก็มีงานทำแฟนก็มีงานทำแล้วก็พอสบายใจอยู่ได้ค่ะพอเพียงค่ะ มาอยู่นี่เขาเรียนเก่งขึ้นค่ะเขาฉลาดค่ะอยู่แค่อนุบาล2นะคะ5 ขวบแต่ไปโรงเรียนค่ะสอบได้ที่1เลยค่ะครูถามไปเรียนที่ไหนมาบอกเรียนที่โบสถ์ค่ะโบสถ์คริสต์นี่แหละค่ะบอกครูที่โรงเรียนน้องค่ะที่นี่มีของเล่นเยอะแยะคุณครูระวีก็ใจดีค่ะสอนดี take care ดีค่ะ ความสุขนะคะก็ได้มาโบสถ์ได้มาฟังอาจารย์เทศนาค่ะได้ฟังแล้วเรามีความประทับใจรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะถ้ารู้งี้มาตั้งนานแล้วนะคะไม่รู้เรื่องค่ะมัวแต่ไปอยู่ที่อื่นอยู่ไปงมอยู่ที่อื่นอยู่ค่ะ